สวัสดีครับอยู่กับผมช่างเขียวสายแตกครับ เดี๋ยวเรามาดูเด็กน้อยตัวดำทำความสะอาดรถหน่อย เป่ากรองครับบรรยากาศยามเย็น เดี๋ยวมาดูเครื่องน้องฟ้าใสก่อนมีเยิ้มไหมเออกินเงาะไหม กินเงาะผู้เดียวไหมเออ ไม่ยอมเลี้ยงเท่าแก่เลย เอ๊ะ ดูเครื่อง กระบอกดำก็จะเป็นกระบอกแบบนอนนะครับท่านผู้ชมเนี่ยครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับผมได้ รวมๆประมาณห้าหกเดือนแล้วนะคันนี้ ซื้อมาก็สี่แสนสองครับ ใจมันรักครับ เจ้าร็อกกี้โอ้ โอ้ โอ้ใครมาเนี่ย โอ้ย เสียบิวครับ โอ้โหโห โมบินะ มาจากไหน ยา ผัวเมียนี่สองคนนี่ผัวเมีย ตราย เย้ เย้เย้เย้ แน่นอนจริงๆ โอ้ โหเล่ครับ โอ้ใครเอากิ่งไม้มาบังรถผมไว้นี่ จะออกยังไงนี่ ดูสินี่ใครเอามาบังไว้นี่ จานเทิงแน่ๆเลยพี่น้อง โอ้ยับเลยเจ ผมจะออกไงนี่ ดูป่ะ อันนี้ก็เป็นรถเสี่ยวเล่ครับคันนี้ ล็อกกี้ไปเดี๋ยวไปชมเครื่อง มีมีแขกมาเยี่ยมครับนี่ครับ เสี่ยบิวเสียบิวเฮ้ยหล่อ ไอ้ยคนหล่อๆเหรอ
มาจากไหน
โอ้ พี่ต้องถามว่าเทนมาจากไหน
ผมเห็นพี่ไปนั่งรถกับสาวอ่ะ
โอ้ มั่วหลาย
อย่าบอกเมียพี่เด้อ
ไม่ใช่ คนเลดครับ นี่คือต้นเหตุของความลั่นครับเนี่ย ต้นเลย แปดสองครับ เกียร์โอเล่ โอ้โหเล่บุต บุตท้ายไปแล้วเนี่ย บุตท้ายไปแล้ว โอ้ไม่ติดกระบะสักนิดเลยครับเนี่ย โอ้เสียอ้นเสียอ้น โอ้โห จอดได้แล้วเสียอ้นจอดได้แล้ว มาดูนี่ครับ ทีมงานธนพลเจริญทรัพย์ นี่ บรรยากาศตอนเย็นก็เป่ากลองครับ เป็นเรื่องธรรมดาของรถใช้งาน นี่ครับ โอเล่ซิปไม่ได้รูดนะ ซิป ไอ้ยี่
ถ่ายคลิปเขาไม่เห็น
เท่าแก่อะไรหล่อนะพี่น้อง นี่เสียวเล่ธรรมดานะ มีเพื่อนมาเยี่ยมเลยครับเนี่ยเสียบิวกับเสียเทนครับ คุณไหม ต้องใช้รถน้ำแล้วเนี่ย เป่ากรองครับตอนเย็น ดูแลดีๆใช้ยาวๆครับ รถใช้งาน โอ้ ดูยางน้องฟ้าใสนี่ ล้นเหมือนหัวพระเลยพี่น้อง เมื่อยวะ เมื่อยวะ ดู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 มันเป่าฝุ่นใส่ผมดูสิ ไอเด็กน้อยนี่ เด็กน้อยตัวดำครับน้องเมย์ครับน้องเมย์ ให้ทายนะพี่น้องว่าอายุเท่าไหร่ ให้ทายดูจากหน้าตานะ ผมเชื่อหนึ่งล้านคนทายผิดครับ ทายผิดแน่นอน ให้ทายครับว่าอายุเท่าไหร่ ได้กินเครื่องดื่มชูกำลังมาหลายเจ้าแล้ว กับหน้าตาเนี่ย ดูหน้าตาครับ บางคนก็ถ่ายสิบสองครับบางคนก็ถ่ายสิบห้าสิบหก น้องเมย์นะครับเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวจะเฉลยเลย อายุยี่สิบสามครับย่างยี่สิบสี่ เนี่ยครับ อายุเท่ามุกน้อยดัมซิ่งนะครับนี่ นี่ ก็ หักดิบเลยครับไม่เคยขับรถดำมาก่อน จับขึ้นเลยครับพี่น้อง จับขึ้นเลย มาแล้วนี่ครับ เฮ้ยใหม่ไฟการ เราจะเป่าถังไหนเราดูก่อน เป่าถังไหน เฮ้ยใหม่ไฟการครับ โอ้ ของเขาดีจริงครับ โอ้ โอ้ โอ้โหโอ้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  โอ้ อะไรนี่ โอ้โห เคยใหม่ไฟกลางครับ แน่นอนจริง ไม่รู้จะเป่าฝั่งไหนน่าจะเป่าฝั่งนู้นนะ ฝั่งเทรลเลอร์เสียเกียรติก็จะมีถังลมเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปชมใกล้ๆก่อน ไปทางไหน ไปดูเสียอ้นเป่ากลองกัน โอ้ฝั่งเป่าฝั่งนี้ สามชาเลยสิ นี่ครับ เออ นักแสดงชั้นนำ เสียเบียร์ดัมซิ่งครับ มาดูเสียอ้นฝั่งนี้ ดู ดูเสียอ้นกันอันยุย เสียอ้นได้กี่เที่ยววันนี้ เสียอ้น เสียอ้นได้กี่เที่ยวครับ
ร้อยหนึ่ง
เออร้อยหนึ่งทุกคันใช่ไหม รวมทั้งหมด ท่อวน อ้วนท่อแตกแล้วนี่ พี่ป๋าให้ไหม
รถแรงเป็นธรรมดา
โอ้ เสียอ้นท่อระเบิด
โอ้ก็ว่านี่
นี่ครับ
รีบไปไหนตัว
เคยใหม่ไพการกินทั้งวันไหนได้อะไรเสีย มาชิมหน่อยดิ ได้อะไร
ลงจิก
นักแสดงขนดินเข้าไปทำไมในบ่อ ลงที่บ่
ลง หาสาว
เออ
นะ ยอดเลย
อืม
เฮ้ยเต้ตอนนี้
หล่อ หล่อจะนับ
ความลับเตกนะ ว้าว
เผาผมไม่ไหม้หรอก บรรยากาศตอนเย็นนะ ของทีมงานธนพลเจริญทรัพย์เนี่ยครับ ไหนดูชื่อหน่อยดิ
เมียเรื่องของเมีย เดินมา
นี่ครับ ไหนรถดำจ้ะขับรถดำมาจ้ะ นี่
ล้างซีโร่ไม่กันนะทำยา
ล้างสี่รอบ
ไม่กันกลับ คุณเขา ถ้าสะอาดของเขาเต็มครึ่งหนึ่งของ
ครับ
จับรถตายจะที่รับเตี้ยเลย
เสียเพนสายเหลืองครับพี่น้อง เนี่ย ดูอะ เดินแต่กับผู้ชายผู้หญิงไม่เดินเนาะ
ผมเดินตามรอยพี่แล้ว
ยี่ ไปไปไปหาน้องมุก
สายที่ห้าให้ติดต่อสายเหลืองให้
ไม่เอาติดต่อให้เสียเบียร์แล้ว นู่พลีมาให้นู่มือวะเมางิด ทุกคนเป่ากองหมดครับยกเว้นรถเขานี่แหละ แรงจริง นะ
ยกเว้นเปล่า
โอ้
บอกฟรีเลย
มันคืนดอกจ้อ
บอกฟรีเลย
ดอกโมวะตะพร่อมวะ มาแล้วครับรถเสียบิ๊กโอ้รถแสนห้าพี่น้อง แลนในมือมือคือกันรถแสนห้าครับนี่ครับ จะซื้อมากี่แสนก็วิ่งทั้งวันคือกันเนี่ยนี่ครับ ความแรงไม่ปราณีใครครับ พระเอกในตำนาน ฮีโน่ เอฟ สิบแปด นี่โอ้ ดำสวยมากท่านผู้ชม ยกดำเลยโอ้ ขึ้นอยู่บนภูเขาเลย นี่ครับ หาซื้อไม่ได้พี่ชม แสนห้าครับคันนี้ อย่างชอบเลยครับคันซีนอกคันซีสวยมากครับพี่น้องดูคันซี เบรกทิฟฟี่อีก ดูว่ะ มาสภาพนี้ครับยางในใช้ได้เลยไม่ต้องเปลี่ยนดูกระบอกว่ะ กระบอกโอ้ใหญ่มากเลยครับ ดูดำ ดูเหล็กดำนี่สวยมากนะ สวยของผมอีกสวยกว่าน้องฟ้าใสครับ โอ้ แน่นอน โอ้จุย ตกใจหมด โอ้โอ้ โอ้สเกใส่เราโอ้ มาแล้วครับโอ้เสียเกียรติ นู่นู่ ดูอะ ดูอะ สายร้อนครับ นี่นู่นนู่นเข้าป่าโอ้โหต้นไม้ลูกพี่ต้นไม้โอ้โหโอ้โหโอ้โอ้โอ้เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วไปดูเป็นไรบ่ เมียด่าบ่หนู โอ้ จะนับ นี่คันนี้เท่าแก่เขาเองโอ้โหโอ้แรงมากพี่น้องนี่ครับ โอ้ จะนับแล้ว โอ้ หวยตะลุมเลยครับ มายังไงโกรธให้ใครหรือเปล่า นี่ครับ ดูทีมงานโอ้ โอ้โอ้ยเสียฟอร์มโอ้ยเจ็บไหมครับเสีย โอ้ยตกรถ โอ้ตกรถครับพี่น้องเอ โอเคนี่ นี่ก็จะเป็นแคมป์ครับตั้งแคมป์เย็นนี้ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ